ท่านจังเป็นลูกหลานตระกูลต้าฮั่น หลิวบังโชคดี ที่ได้ท่านมาช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง หลิวบังขอขอบคุณท่านอย่างสูง
ข้าเคยบอกจะช่วยท่าน
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้วเพราะว่าเซียวเหอหู่วามเกินไป ไม่รู้จักกาลเทศะ ข้าต้องขอโทษท่านแทนนายท่านด้วย
หากต้องการให้ข้าช่วย ข้าต้องถามอุดมการณ์แม่ทัพหลิวก่อน
อุดมการณ์ของข้า กู้ชาติช่วยเหลือประชาชน
<laughs> แม่ทัพหลิว ท่านเห็นข้าเป็นเด็กอมมืออย่างนั้น ท่านเข้ามาเมืองเสียนหยางไม่ใช่ช่วยเหลือประชาชน แต่เป็นภัยต่างหาก เข้าเสียนหยางเป็นอ๋องฉินเดิมอ๋องหวายต้องการท่านแต่ขัดกับเซี่ยงอี้เพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ แม่ทัพหลิว ท่านก่อภัยมหันต์ให้กับประชาชนในเมืองเสียนหยางแล้ว
หรือว่าเซียงอี้ จะขัดพระราชโองการ
อ๋องหวายเป็นเพียงฮ่องเต้หุ่นเชิดเท่านั้น
บรรดาอ๋องทั้งหลายจงรักภักดีต่ออ๋องหวายไม่ใช่
มีคนไหนทำเพื่อแม่ทัพหลิวกล้าไปล่วงเกินเซี่ยงอี้
หากว่าเราปิดประตูเมือง ข้าไม่เชื่อว่าจะสู้เซี่ยงอี้ไม่ได้
แม่ทัพหลิวคิดจะต่อกรกับทหารสี่แสนของเขาเหมือนดังไข่กระทบกับหิน
ถ้าหลิวบังเพียงต้องการผดุงคุณธรรม ช่วยเหลือประชาชนที่ทุกข์ยาก ขอให้ท่าน เห็นแก่ประชาชน ช่วยชี้แนะข้าด้วย
ข้า มีแผนคลี่คลายสถานการณ์ เพียงแต่ไม่รู้ว่าท่านยอมรับหรือไม่
ขอเพียงช่วยเหลือประชาชนได้ข้าหลิวบัง ขอน้อมรับ
ไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด มอบเสียนหยางคืนให้กับเซี่ยงอี้ เมื่อเซี่ยงอี้หายแค้นก็รักษาชีวิตประชาชนได้
นี่จะบังอาจนะ
หยุดนะ
เฮ้ยอ้อ
เฮ้ย
ขอบคุณนายท่าน